มีปัญหานะครับทั้งเรื่องชิปผลิตไม่ทันหรือว่าเปลี่ยนซัพพลายเออร์ใน สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวข่าวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ iPhone SE รุ่นที่ 4 โดยข่าวก่อนหน้านี้ครับเขาบอกว่า iPhone SE รุ่นที่ 4 เนี่ยนะครับจะมีการเปิดตัวต้นปี 2024 นั่นเองนะครับหลายคนก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงนั้นครับแต่ข่าวใหม่ครับที่หลุดมาจากแม็กลูมัวนะครับเขาบอกว่าจะมีการเปิดตัวในปี 2025 เนื่องจากมีปัญหาการผลิตอะไรบางอย่างนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวตรงนั้นกันนะครับก็มาดูสเปคของ iPhone SE รุ่นที่ 4 ที่จะเปิดตัวในปี 2025 กันนะครับตัวนี้จะมาด้วยจอ 6.1 นิ้วเป็นจอ OLED นะครับไม่ได้เป็นจอ IPS อย่างที่เป็นข่าวกันนะครับก็ใช้ USB Type C ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าฮือฮามากเลยถ้าเป็นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์เขาเนี่ยยังเหมือนกับ iPhone 14 นั่นเองนะทีนี้เรามาดูปัญหากันบ้างนะครับทำไม iPhone รุ่นที่ 4 เนี่ยถึงผลิตออกมาช้านะครับแม็กลูมัวนะครับได้รายงานผ่าน Twitter ว่า iPhone 14 เนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของซัพพลายเออร์นะครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตหน้าจอนั่นเองนะครับจาก Account หนึ่งครับที่ลูมัวอ้างอิงนั่นคือ Anno 21 นะครับโดยลูมัวนะครับได้อ้างอิงนะครับถึง Account นี้นะครับเชื่อมโยงแบบนี้ครับว่าหน้าตาของ iPhone SE 4 เนี่ยดีไซน์จะเหมือนกับ iPhone 14 เลยนะครับแล้วก็ได้ใช้ Face ID ด้วยมาพร้อมกับ USB-C นะครับแล้วก็ปุ่มเป็นแบบ Action Button นะครับก็คือปุ่มที่มันสวิตช์ด้านข้างมันก็จะหายไปนะครับซึ่งการหายไปเนี่ยจะหายไปพร้อมกับ iPhone 15 ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับแต่ iPhone SE รุ่นที่ 4 นี้นะครับก็จะใช้ปุ่ม Action Button เนี่ยเช่นกันนะครับจากข่าวๆที่หน้าเว็บไซต์ของลูมัวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเขาบอกว่า iPhone SE 4 เนี่ยนะครับก็จะเหมือน iPhone 14 เลยโดยพื้นฐานนะครับการใช้งานทั้งหมดเนี่ยเขาจะยึดตัว iPhone 14 เนี่ยเป็นหลักเช่นเดียวกับหมิงชิคาวนักวิเคราะห์นะครับที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่หลุดข่าวออกมาค่อนข้างจะตรงครับเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วนะพอร์ตชาร์จที่เป็นพอร์ต Lightning รวมถึงปุ่มด้านข้างที่เป็นปุ่มสั่นเปิดเสียงปิดเสียงนั่นแหละครับก็จะหายไปด้วยนะครับแล้วก็ iPhone SE รุ่นที่ 4 เนี่ยก็จะใส่ USB-C มานะครับส่วนหน้าจอเนี่ยไม่ได้มี Dynamic Island นะครับหน้าจอก็จะเป็นบากๆเนี่ยครับส่วนความกว้างของรอยบากเนี่ยไม่ทราบว่าจะเหมือน iPhone 12 13 14 นะครับสักรุ่นนี่แหละนะครับขนาดของมันเนี่ยก็จะเล็กหรือว่าใหญ่ลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงคือจอเนี่ยจะใช้จอ OLED ไม่ได้ใช้จอ Liquid Retina Display หรือว่าตัว LCD IPS อีกแล้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ OLED ถือว่าว้าวเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเรื่องชิปเนี่ยนะครับก็จะแค่ย้อนหลังไป1ปีเต็มที่นะครับว่า iPhone SE นี้ไส้ในทรงประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยยังให้มาตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าข่าวที่หลุดออกมานี้จะเป็นจริงแค่ไหนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะเปิดตัวปี 2025 เนื่องจากว่ามีปัญหานะครับทั้งเรื่องชิปผลิตไม่ทันหรือว่าเปลี่ยนซัพพลายเออร์ในการผลิตจอนะครับก็ทำให้ iPhone รุ่นนี้ครับมันจะต้อง delay เลื่อนออกไปจากปี 2024 เป็นปี 2025 นะครับสำหรับข่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ